ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเช็คไดชาร์จว่าเสียหรือใช้งานได้ เคยลงไปรอบนึงแต่ยังมีคนสนใจอยู่สอบถามมาเยอะก็เอาแบบเช็คแบบเร่งด่วนนะครับกรณีที่ได้ไดชาร์จมาใหม่หรือซื้อมือสองมาหรือไดชาร์จเรา อยู่ในรถมันไม่ชาร์จเอามาชาร์จข้างนอกดูลองมา test ดูก็อันดับแรก สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ย้ำนะครับแบตเตอรี่ต้องมีไฟนะครับ เพราะว่าไดชาร์จต้องมีไฟเลี้ยงถ้าไฟต่ำนะครับต่ำกว่า9โวลต์หรือ10โวลต์เงี้ยไดชาร์จไฟตัวนี้ ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับย้ำนะต้องมีไฟเลี้ยงไม่ต่ำกว่า9โวลต์หรือ10โวลต์ถ้าต่ำไดชาร์จก็จะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูกัน เดี๋ยวอันดับแรก ถ้าไดชาร์จลูกไหนที่ยังมีแผนผังหรือเขาเรียกว่า nameplate หรือไดอะแกรมอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันจะเขียนสัญลักษณ์บอกเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูปึ๊บ ซูมเห็นไหม มันจะมีขั้วอยู่ โอ้ซูม ไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่า I S เอ้ย I G S แล้วก็ ตัวนี้ L กับ M นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเขียนแผนผังขยายให้ดู ตอนนี้เขียนแผนผังขยายออกมาให้ดูแล้วครับ ตัวนี้ มองเห็นไหม IG คืออยู่ริมนี้ครับ ริมข้างบนสุด S อยู่ข้างล่างแล้วก็ L อยู่ ข้างบนฝั่งอะไรฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวนี้ ไฟเมนก็คือไฟหลักตัวนี้ครับที่มีหัวน็อตเบอร์10ที่ยึดอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะครับที่เขียนว่า S เป็นไฟบวกไฟบวกคือไฟแช่ครับคือทุกอย่างต้องมีไฟแช่เลี้ยงไว้ตลอดเลย12โวลต์นะครับเลี้ยงตรงเนี้ย3ขั้วนะขั้ว S ขั้ว IG แล้วก็ไฟเมนไฟเมนตัวนี้เป็นไฟที่แบบยิงกระแสไฟออกคือเพิ่มโวลต์นะครับสมมุติแบตเตอรี่เรามีอยู่11โวลต์แต่ถ้าชาร์จไปตัวนี้มันต้องขึ้นประมาณ13 14 12อะไรขึ้นไป ส่วนตัวนี้ก็จะไฟคงที่แต่ตัวนี้ต้องมีไฟแช่อยู่แน่นอน ถึงมันเป็นไฟออกแต่เราต้องเอาไฟไปเลี้ยงตลอด3ขั้วนี่เลยส่วน IG จะเป็นไฟผ่านสวิตช์กุญแจ คือบิดกุญแจไฟจะมาเลี้ยงทีหลังแต่ วันนี้เรามา test เราต่อตรงเลยเริ่มจาก3ขั้วนี่ก็ S IG แล้วก็ main อันดับแรกเราต้องหาปลั๊กนะครับปลั๊กขั้วอย่างเงี้ย หาเรารู้แล้วว่ามันอยู่มุมนี้เราก็ต้องหาขั้วอย่างเงี้ยหาซื้อได้ทั่วไปหรือไปแกะหาเอา ขั้วแบบเนี้ยตามร้านอะไรหรืออุปกรณ์ ต่างๆหรืออินเทอร์เน็ตเราก็เสียบไปเลยครับผมจะเสียบขั้ว S ก่อนตัวนี้นะครับปึ๊บ ขั้ว S อยู่ข้างล่างต่อมา IG อยู่ข้างบน เสียบไปเลย ชึบ แล้วก็ไฟเมนหัวน็อตตัวนี้ เดี๋ยวเอา แกะหัวน็อตออกเลยเพราะว่าเรา เอามา test ให้ดู หัวน็อตก็คลายออกปึ๊บแล้วก็เอาสายมัดดู จำไปเลยที่จริงมันต่อวงจร แล้วก็มีขันน็อตยึดไว้ใช่ไหมแต่วันนี้เราทำแบบเรียบๆง่ายๆตัวนี้นะ แล้วก็จะขันน็อตเบอร์ 10ยึดไว้ก็ได้แต่ไม่ขันก็ขันไม่ได้เสร็จแล้วก็3ขั้วไฟเมน IGS ทุกอย่างต้องเข้าขั้วบวก เราก็เอาเราขี้เกียจเนาะเราก็เอามาจ้ำรวมกันเลย ยังไงมันก็ต้องไปเข้าขั้วบวกเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงมันต้องโยงไปขั้วบวกเอามาจ้ำรวมกันเลยเนี่ย3เส้นเนี่ย3ขั้วเนี่ยS I G แล้วก็ขั้วเมนหลัก ปึ๊บ จ้ำเลย คราวนี้ทำไงต่อ3ขั้วนี้ต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นี่ครับผมโยงสายไฟแล้วนี่คือขั้วแบตเตอรี่ ตัวนี้นะสีแดงแบตเตอรี่เอามาจ้ำเอามาต่อเลย ชึบ3ขั้ว ปึ๊บต่อไปเป็นขั้วลบของแบตเตอรี่ ก็คือเอามาลงตรงกาว ขั้วลบเอามาลงตรงไอ ตัวไดชาร์จหรือ บางที่ก็เอาไปลงโครงรถยนต์ถ้าสมมุติติดรถยนต์ก็มันติดอยู่โครงมันก็เป็นขั้วลบอยู่แล้วอันนี้ผมมาคีบไว้ตรงตีนไดชาร์จนี่เลยก็วงจรก็ต่อครบแล้วครับตอนนี้พร้อมที่จะชาร์จละก็คือถ้าปั่นไฟ ถ้าปั่นไปทางนี้นะปั่นคือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาคือเหมือนหมุนน็อตเข้าอ่ะหมุนอย่างเงี้ยไฟมันก็จะยิงออกตัวนี้ละ ถ้าสมมุติแบตเตอรี่มีอยู่12โวลต์มันก็จะเพิ่มเป็น13-14โวลต์ ตอนนี้ครบวงจรแล้ว ถ้าจะ test ก็ test แบบนี้ก็ได้ สำหรับคนที่ไม่มี ตัววัดไฟ นี่ตัวนี้คือตัววัดไฟว่าไฟออกกี่โวลต์ถ้าไม่มีเนาะเราก็ใช้สังเกตแบบหลอดไฟเอาตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ต้องหาหลอดไฟที่รองรับ12โวลต์นะครับไม่งั้นขาดจะเป็นหลอดใหญ่หรือหลอดเล็กก็ได้เสร็จแล้วก็ นี่ฮะเป็นขั้ว L ขั้ว L นะครับขั้ว L มันอยู่ตรงไหน ข้างบนนี้เสร็จก็หาขั้วเหมือนเดิมปึ๊บต่อขั้ว L เสียบไปเลยขั้ว L ขั้ว L เสร็จปลายทางไปตรงไหนเอ่ยปลายทางก็คือไปขั้วบวกเหมือนกัน เนี่ยไปขั้วบวก จะเอาจ้ำรวมกันนี่ก็ได้ ยังไงมันก็ต้อง มันคือไปขั้วบวกหรือจะเอาจ้ำตรงไอ้ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเนี่ยขั้วหลักเนี่ยตัวนี้คือขั้วหลักหรือมาจ้ำตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นขั้วบวกเอาจ้ำรวมกันเลย โอเคตอนนี้วงจรต่อครบแล้วนะ12โวลต์ ตัวนี้ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็คืออยู่ในรถก็คือเป็นรูปแบตเตอรี่ถ้าไฟไม่ติดต้องสลับขั้วนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นไฟสลับ ถ้าขั้วไม่ติดก็ต้องสลับขั้วเอาขั้วฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้แทน ประมาณนี้ตอนนี้ไฟติดแล้วครับคราวนี้เรามาปั่นไฟดู กรณีปั่นไฟต้องหมุนมาทางตามเข็มนาฬิกาเหมือนน็อตเข้า ถ้าหมุนปุ๊บไฟตัวนี้ดับแสดงว่าไฟชาร์จ หรือถ้าอยู่ในรถ ครบวงจรรูปแบตเตอรี่หายคือไฟชาร์จเดี๋ยวผมจะลองปั่นดู เราจะใช้หัวน็อตเบอร์ 22 ปั่นใช้บล็อกลมหรือบล็อกไฟฟ้าก็ได้เดี๋ยวผมจะปั่นนะครับ เอาปั่นดู ถ้าไฟดับก็คือชาร์จเลย เดี๋ยวลองปั่นดูเดี๋ยวผมขอจับไว้หน่อยเดี๋ยวมันโยก แบบนี้คือไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จ โอเคไฟชาร์จนะไฟดับ ต่อไปเป็นสำหรับตัวที่มีเครื่องมือวัดโวลต์ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องมือวัดโวลต์แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนก็เอามาจิ้มตรงขั้วบวกเมนหลักนะครับปลายทางก็คีบขั้วลบเดี๋ยวผมจะคีบขั้วลบก่อนแล้วกันปึ๊บ คีบขั้วลบแล้วก็ ส่วนปลายนี้ก็มาคีบตรงขั้วนี้ครับขั้วหลัก จะเห็นโวลต์นะครับตอนนี้เหลืออยู่11โวลต์นะครับ11โวลต์.9เดี๋ยวเรามาปั่นไฟดู เราจะเห็นหน่วยไฟชาร์จนะครับขึ้นมาเยอะกว่าต้องเยอะกว่า11โวลต์ครับไฟตัวนี้ก็ต้องดับ ปั่นกันเลย เอาเสียบน็อตก่อน โอ้ยใช้ตีนเหยียบด้วยนะครับ ดูนะครับ ขึ้น13โวลต์แล้วครับตอนนี้13โวลต์กว่าแต่ถ้าเลิกชาร์จก็ ตัวนี้ก็ไฟกรณีแบบนี้ถ้าเรามีตัว ที่วัดไฟที่วัดโวลต์ไม่จำเป็นต้องใส่หลอดก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอถอดหลอดออกมา คือไม่ต้อง test ตัว L ก็ได้ก็ test แค่ตัวนี้ก็ได้ตัว วัดโวลต์เนี่ยตอนนี้ขึ้น11โวลต์แล้วก็ปั่นไฟดู จิ้มดีๆ ขึ้น13โวลต์โอเคก็ เป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเช็คไดชาร์จด้วยตัวเอง หรือซื้อมือสองมาจะลองเช็คดู เช็คได้หลายวิธีครับก็ตัวนี้เป็นแค่เบื้องต้นแบตเตอรี่ต้องมีไฟด้วยนะครับไม่งั้นวงจรไดชาร์จจะ เช็คไม่ได้ไม่ต่ำกว่า9โวลต์หรือ10โวลต์ขึ้นไปโอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับขอบคุณครับ